โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวในส่วนของเครื่องตัดโฟมที่เพื่อนๆชอบถามกันนะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีขายหรือเปล่าตัวนี้ เพราะว่าซื้อมานานแล้วแล้วก็ใช้มานานมาก
สั่งในไหน สั่งใน Shopee เหรอ
Shopee ไหมตอนนี้ Shopee มันจะเป็นอันใหญ่ตัวนี้เดี๋ยวนะคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ อันนี้ไปซื้อมาแล้วก็มาใช้ส่วนการวิธีการใช้นะคะ ปกติเขามีลวดมาให้อยู่แล้ว แต่อันนี้ไปซื้อลวดเพิ่มต่างหากนะคะ อันนี้เป็นลวดที่เราเอาไว้ตัดโฟม เวลาเราเปลี่ยนเราก็
ลองไปดูในอินเทอร์เน็ตดูนะครับลองไปค้นดู
ใช่ ลองค้นดู เวลาเราใช้อ่ะเราก็เอาลวดมามัดตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ตัดแล้วก็เอามามัดเอาไว้ตัดโฟม เสร็จแล้วเราก็ใส่ถ่านขนาด C นะคะ ตัวนี้ขนาด C ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วาง อุปกรณ์ มือต้องนิ่งนิดนึงนะคะ มืออย่าสั่น แล้วเราก็
เราต้องกดอะไรแล้วว่า
กดตัวนี้ กดตัวนี้ กดตัวนี้นะคะ เพื่อให้มันร้อนนั่นเอง แล้วก็ตัดตาม ที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ มือนิ่งนิดหน่อยนะคะ มือต้องนิ่งนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นคลื่น โอเค อันนี้ที่เราตัดออกมานะคะ มันก็จะประมาณนี้ เห็นไหมมันจะเรียบ
แล้วข้างในนี่ล่ะ
ข้าง
มันต้องตัด
ในถ้าโดยปกติถ้าเราจะใช้เครื่องมือเนี้ยตัดอ่ะ เราก็ต้องบาก แล้วก็เอาลวดเข้าไป แต่ถ้าอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะใช้คัตเตอร์เจาะ เพราะว่ามันเป็นแนวยาว
แต่คนจอดก็ต้องมือนิ่งหน่อยนะเพราะว่า
มันจะหัก
ถ้าตัดไม่เป็นก็
ก็เละเหมือนกัน
ถ้าใช้มีดนะ
เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะรูเป็นรูแล้ว แล้วเราก็แยก
แล้วเราก็ไปทาสี
ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการตัดโฟม ป้ายชื่อ